เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการ review เกม Red Book นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเกมเกี่ยวกับการ search การแชท การ เข้าโซเชียลมีเดียทุยนั่นมัน Facebook แล้ว ช่างมันมุกแป๊กๆก็ผ่านไปนะครับ ก็เป็นเกมที่เอาเป็น fan-made ของเกม The Witch House นั่นเอง ซึ่งก็สร้างมาจากโปรแกรม RPG Maker VXS นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือมีผู้ชม request เกมนี้มาเมื่อไม่นานมานี้ ก็คือจริงๆแล้วมีเกมอื่นที่ผมอยากเล่น ที่ผมจะเตรียมจะเล่นไว้อย่างเช่น Shadow Ghost Welcome to Dimension She Come Rekindler One Night Walking in เอ้ยไม่ใช่ Walking อะไร Hidden in the Shadow อะไรอย่างเงี้ย คือมีอีกหลายเกมที่เป็น RPG Maker Horror ที่จะเตรียมเล่นแต่ว่า ก็เข้ามาเล่นเกมนี้ก่อนเพราะว่า มัน The Witch House อ่ะอยากเล่นเกมที่เป็น fan-made The Witch House อ่ะลุยเลยดีกว่านะ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรผมก็ไม่ได้ทราบเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ The Witch House นะ คล้ายจริงด้วยวะ เหมือน The Witch House ผสมกับเกมปีศาจเลยอ่ะ ฉันออกไปข้างนอก ในป่าที่มืดมิด และ มันก็ฝนตกหนักมาก โชคดีที่ฉันเห็นบ้านอยู่ใกล้ๆนี้อ่ะ มันเก่าแล้วก็น่ากลัว ฉันคิดว่าเป็นบ้านร้างอ่ะ ฉันก็เลยวิ่งเข้าไป เดินเข้าไป แล้วยังไงเอ่ยโอ้เข้าไปในบ้านเลยเหรอจ๊ะ ตัวละครหน้าตาเหมือนเป๊ะเลยเหมือนกับ เอเลนหรือว่าชื่ออะไรวะ เอเลนคือชื่อของตัวที่มาสิงตัวเนี้ย มึงชื่ออะไรวะ เอเลนกับ ลืมว่าช่างมันอ่ะ เดี๋ยวก็เข้าไปดูแล้วกันว่าชื่ออะไรวะ อ่ะไป เข้าไปในบ้านที่ตกลงเธอเข้ามา หลบฝนไม่ใช่เหรอเข้าบ้านทำไมเนี่ย โอ้โหตัวละครน่ารักอ่ะใช้ได้อยู่นะเนี่ยแอบแบลจริงเลยข้างนอกฝนตกหนักมากเลยอ่ะ ฉันควรจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งอ่ะ อาจจะโอเคก็ได้อ่ะลุยเลย เราจะเข้าสู่บ้านที่มืดมิดที่ยังมีแสงสว่างอยู่บ้านร้างอะทำไมถึงมีเทียนจุดอยู่แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่ก็เป็นได้โอเคเปิดเข้าไป ห้องนี้มีอะไรเอ่ยมีเทียนอีกแล้วใครอ่านอะไรอยู่แน่ๆเลยอ่ะฮัลโหล อ่านไหมเดี๋ยวนะนี่อะไรเอ่ย โห แบลอ่ะ เป็นรูปภาพเป็นรูปภาพสีน้ำของแอปเปิลสีแดง อาจจะอ่านงานนะ ถ้าคุณพร้อมแล้วใน secondary ครั้งที่สองเหรอ ให้ลบ ตัวอักษรแรกออกทั้งหมด แล้วคุณจะเข้าใจ In secondary อ่ะ If you are already in secondary remove all first digit นะแล้วรีมูฟ อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อนแล้วกันนะห้องนี้ประตูล็อกโอเค เรื่องราวก็คือมี เด็กคนนี้ชื่ออะไรวะไหนเมนูมีไหมเมนูกดได้ไหม นะ เดี๋ยว item game end เมนูน้อยจังเลยอะฮัลโหล ฮัลโหลรูปภาพนี้ รายละเอียดสูงมากเลยอ่ะ มันเป็นรูปภาพเพชรสีน้ำหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ เอาใหม่แปลผิดนะโทษที ก็บอกรูปภาพสีน้ำนี่มันรายละเอียดดีมากเลยอ่ะฉันสงสัยว่ามัน ฉันจะทำเองได้หรือเปล่า คืออยากทำเป็นอยากวาดสีน้ำ สวยงามอย่างนี้บ้างโอเคอ่านไม่อ่านอ่านให้หมดเลย เฮ้ ฉันได้เป็นเพื่อน เสียงอะไรมีเสียงด้วย เฮ้ฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหมอ่ะพวกเรา ชื่อเหมือนกันนะอ่ะชื่อเหมือนกันเหรอแล้ว what the เสียงหายไปไหนอ่ะแล้วเราชื่อเหมือนกันเราชื่ออะไรเนี่ย เธอรู้ด้วยเหรอเราชื่ออะไรอ่ะฉันยังไม่รู้เลยว่าเราชื่ออะไร ตู้ที่เก่าๆ สูงๆหนักน่าดูนะเนี่ย เปิดไม่เหรอเดี๋ยวยากไปปะ ดูก่อนได้ดูเตียงที่นั่นนุ่มๆอาจจะตรวจสอบ หมอนก็นุ่มๆหมอน fluffy หมอนขนปุย <laughs> fluffy อ่ะน่ารักอ่ะเปิดก็เปิดอ่ะข้างในจะมีอะไรอ่ะ Open the door เปิดไม่ออกให้เปิดทำไมอ่ะหนักก็ ลองรุนแรงขึ้นฮึบ ไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ อาจารย์ ทำไมอ่ะ ตู้โหดร้ายกับฉันเหลือเกินอ่ะ อ๋อเราจะไม่ได้ save เลย เริ่มใหม่สินะ บอสเดอร์ เดี๋ยวนะคือ เหมือนวิเช้าเลยอ่ะคือ กดพลาดกดอะไรแปลกๆแล้วจะตายได้ไง เหมือนวิเช้าอ่ะ เข้าใจแล้วทำไมถึง เป็นแนวเดียวกันกับวิเช้าที่นอกจากตัวละครเหมือนแล้วพวกนี้ก็เหมือนด้วย เดี๋ยวต้องไปเดินเดินดูนิดหน่อยเผื่อว่าอีเวนต์จะไม่จะจำเป็นในการใช้แล้วเนี่ยกดไปก่อนอ่ะ เดี๋ยวฝั่งขวาคงไม่มีอะไรมั้ง ขึ้นบนเลยแล้วกันนะ จุด save อยู่ไหนวะ มันถ้าเป็นวิชาจะมีแมว หนังสือ red book ใช่ปะหนังสือเล่มสีแดงปะจุด save ปะจุด save ปะ หนังสือสีแดง มีบางหน้า ในหนังสือที่ ว่างเปล่าและหายไป จุด save จริงด้วยเออเย่ ไอ save ที่เห็นที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้คือ save ของผมที่ของคนที่ผมไปโหลดโปรแกรมมานะครับ คือโปรแกรมเนี้ยมันหายาก หายากแบบว่า ก็ยากประมาณนึงอ่ะแต่ผมก็ไปเจอคนนึง cast ใน YouTube เป็นฝรั่งนะ คือของไทยก็มีเหมือนกันที่อัพลิงก์มาแต่ว่ามันก็หมดอายุหมดแล้วผมก็เลย อดที่จะคือไม่ได้ โอ้ยใจเย็นก่อน เอาเป็นว่าผมก็ไปหาจากฝรั่งมา นั่นแหละ <laughs> ก็เลยมี save ติดมาด้วยทั้งนั้นนะ แปลกดีเหมือนกันเพิ่งเคยเจอเหมือนกันที่มี save ติดมาตอนที่ผมโหลดมาแต่ช่างเถอะลุยต่อเลย ถ้วยเอ้ยขวดกระป๋องที่ว่างเปล่าเอาไหมเอาคุณนะอลิสเหรอ ชื่ออลิสเหรออลิสในดินยามาสจัน ขวดเปล่าๆนี่อะไรตรวจสอบดู เป็นงาน art ที่สวยงามมากงานศิลปะงานสีน้ำที่สวยงามมาก Nothing peculiar ไม่มีอะไรผิดปกติเท่าไหร่ อ่าฮะโอเคลุยต่อไปนั้น save อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเค ห้อง ลืมดูรูปนี้ ดู <laughs> รูปนี้ไม่ได้โอเคนะเข้าห้องนี้แล้วกันนะห้องนี้มีอะไรเอ่ย ฮัลโหล มีตู้มีเทียนมีโต๊ะ มันคงต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์อะไรก็จะอ่านหมดเนี่ย ฉันคงใช้เป็นปีจ้ะ หนังสือพวกนี้ดู วิชาการเหลือเกินอ่านไม่ออกอ่ะ เก้าอี้นี่เก้าอี้ไม้จ้ะโต๊ะไม้เหรอไม่ใช่ เก้าอี้ไม้โอเคเทียนไม้ไม้เทียนที่ส่องแสงสว่างโทรศัพท์ปะเนี่ย อ่ะไม่ใช่โทรศัพท์ มาเล่นกันอลิส โอ้โอ้สาวนั่นมันสาวอิฟนี่นะโอ้ โอ้เล่นอะไรเหรอเล่นเก้าอี้ดนตรีกันเหรอ เก้าอี้ดนตรีเหรอ กากีนั่งนะ นั่งไม่ได้โอ้ยช่างมันเลย หนังสือดูเก่ามากเลย ใช้เวลาเป็นสัปดาห์ก็จะอ่านจบอ่ะ ซาวอิฟชัดๆเลยเมื่อกี้นี่ save ไปก่อนแล้วกัน รูปภาพมันเดี๋ยวนะ ผมจำได้รูปภาพนี้ มันรูปภาพในวิชาชัวร์เลยจำได้ เพิ่งจำได้ไอ้รูปภาพที่ต้องสลับที่สลับด้านกันอะในห้อง mirror อะยังจำได้โอ้ what the what the what the แดกแดกเอาด้วยเอาไม่แดกเอา เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้เหมือนมันจะมาแดกผม มาแดกมา เอาไม่แดกละเอาโดนแดกละ ยังไงคือต้องโดนล้อสามตัวกันเหรอถึงจะโดนแดกอ่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะ มันคือวัตถุทรงกลมที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร <laughs> What the fuck is that อ่ะ เอาล็อกโอเค เดี๋ยวด้านข้างได้โอเคนี่บันไดลงไปข้างล่างคงไม่มีอะไรมีขวดเปล่าทำอะไรได้วะเนี่ย ตุ๊กตาหมีหมีจ๋าหมีฟ้าฟ้าเห็นหมีไหม ต่อจาก Hello Hello ไปเห็นหมีอีกรอบนึง มีกระดาษโน้ตอยู่ตรงนี้ด้วย เขียนว่า มันไม่มีบนและล่าง แต่มันสามารถที่จะโฮ ไม่มีข้างบนข้างล่างแต่ใส่ fresh สดๆใส่กระดูกแล้วก็ใส่เลือดได้ในเวลาเดียวกัน ไม่มีบนไม่มีล่างใส่เนื้อกระดูก เสื้อปะ เสื้อปะ อันนี้ผมเดานะคือไม่ หมายความว่า ไม่มีข้างบนก็คือไม่มีไอ้ตรงคอเซอร์ไม่มีปิดล่างก็คือไม่มี ที่หุ้มข้างล่างเหรอ เฟสก็คือเนื้อปะกระดูกแล้วก็เลือดก็คือร่างกายของคนปะเดานะ หาฉันหน่อยได้ไหม เสื้อปะ เสื้อใช่ป่าวะนี่เดาแล้วเนี่ยเดาแบบเร็วๆอ่ะกระจกอ่ะแล้ว อะไรวะ อะไรวะ อะไรอะ what เมื่อกี้อะไรอะ เรา มีใครอยู่หรือเปล่า เปียโนนี่นะ เล่นด้วยตัวเอง ฉันเสี่ยงกับการโดนทับไหมเนี่ย มีมีดทำครัวตรงนี้ อ่ะเอามาสิได้มีดแล้ว ไม่ใช่ออกไปข้างนอกโดนตัดคอตาย เล่นด้วยตัวเองด้วยอ่ะ save ก่อนจ้ะลุย อันนี้เราได้ item มีมีดกับมีขวด พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมีดกับขวด ออกข้างนอกโอเคมีมีดกับขวด ต้องหาเสื้อใช่ปะ ใช่บอกว่าเสื้อ กระบอกกล่องไม้เปล่าๆวัดเอา ขวาเลยวะ ขอดูขวาบนหน่อยโอเคมันมีอะไรสักอย่าง นี่รูอะไรวอลเปเปอร์ที่แปลกๆไงไม่รู้อ่ะ ใช้มีดได้ปะ ใช้ item อัตโนมัติใช่ไหมเกมนี้ น่าจะใช่ ถ้าเกิดไม่ใช่อัตโนมัติต้องเขียนโค้ดยากอยู่ <laughs> ล็อกโอเค มันก็ไม่ยากหรอก <laughs> ผมก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> ว่าเขียวๆนี่อะไร โถเล็กๆที่ใส่สลามสีเขียวอ่ะฮะ what ตาต้องการ B1S คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ ห้องข้างล่างมาที่บอกว่าให้ตัดไออันแรกออกแล้วตัดยังไงวะ ตัด B นะ ตัด N ตัด E ก็ไม่เห็นมีอะไร E N B E Y Y 1S เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เป็นรหัสอะไรหรือเปล่าอ่ะ ลูกตาเดี๋ยวนะ แล้วสลามไปทำอะไรลูกตาต้องการ B1S คืออะไรวะ อันนี้ไม่เข้าใจจริง ไว้ก่อนก็ได้แล้วกันนะ เหลือห้องข้างล่างห้องหนึ่ง ห้องตรงนี้ ฮัลโหลมีอะไรหรือเปล่ามีหมีสีน้ำตาลมีสีดำนี่นะฮัลโหล ทำไมเงียบไปอ่ะเห็นหมีไหมเห็นหมี ตุ๊กตาหมียัดนุ่นเป็น ของขวัญที่ดี มันมีสีเดียวกับเลือดของเธอ สีดำนี่นะเลือดของเธอ What the ดำไหมนะ เลือดดำอ๋อเลือดดำใช่ ก็มีเลือดดำนี่นะ black vein ไม่ใช่ black vein อะไรวะ vein vena cava superior inferior นะ โอ้ช่างกัน อย่า <laughs> เป็นวิชาการมากเลย ตู้เล็กๆเปิดได้เปิด ตายไหม ตายไหม ไม่มีข้างในขอบคุณมาก ไม่ตายก็พอละนี่อะไรโซฟา โซฟาเวมาก มีหมีที่มีเลือดเหมือนกับเจ้าของ เดี๋ยวนะเราดูแผนที่ยังวะ แผนที่บอกว่า เหมือนแผนที่อ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรโอเคมันคือแผนที่หรือรอยเลือดปะ เราช่างอ่ะตอนนี้เรามี รหัส บางอย่างอยู่แล้วก็มี มีมีดกับมีกระป๋อง แล้วเราหาเสื้อปะไอห้องนี้ด้วย มีมีดนะมีมีดเอาหายไปแล้วเอาหายไปแล้ว เอาไปไหนแล้ว กลัวมีดฉันใช่ปะ ฉันมีมีดเธอเลยกลัวใช่ไหมนี่อะไรวะ ตามตาฉันมา What the ตาไหน ตาไหนอ่ะ I need B1S What the มีลูกตาด้วยไหนตาตา ตาตาเดตาเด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  ตามันมองไหนอยู่วะมองขวามองขึ้นมองลงมองซ้ายตามตาไหนอ่ะ ตาอะไรอ่ะมีห้องลับแถวนี้ปะ ไม่น่าเกี่ยวเพราะตาก็เยอะเกิน ตามตาไปออกเถอะไม่ไหวแล้ว อะไรเนี่ยพวกนี้ อะไรอ่ะ ตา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  What หมายความว่ายังไงโอ้มีตาอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้เจอเฉยเลย นี่ผมมั่วๆเนี่ยไม่ได้เดินอะไรเลยมันตามอ่ะ อ๋อเมื่อกี้ตามมองขึ้นมองเปล่าวะ เพิ่งสังเกต เธอโอเคหรือเปล่าเด็กเด็กน้อย มองขึ้นมองขึ้นแถวนี้มีห้องอยู่ปะ มีแน่เลยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what อ้าวเด็กน้อยก็เป็นกระดูกไปแล้วอ่ะ ไม่ทำหน้าฟินอยู่เลย ทำหน้าฟินอยู่นะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเด็กผู้หญิงคนนั้นไปไหนอ่ะแล้วทำไม ถึงมีกระดูกพวกนี้ได้อ่ะ What the อ่านไม่อ่านอ่าน เธอเอาแต่จ้องฉันอยู่ ไฟที่บ้านผมตกว่ะ น่ากลัว ตก It like I am มันเหมือนว่าฉัน เป็นต้นเหตุความเจ็บปวดของเธอ เธอควรจะรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะ What มีอีกปะ เนี่ยตามองอยู่แถวเนี้ยมันมองขึ้นมองขวามองซ้ายมองขึ้นแถวเนี้ย ยังไงอ่ะกระดูก get the bone เหรอ what the เอาไปทำไรอ่ะ เอากระดูกไปทำไรอ่ะ ก็มีกระดูกมีเลือดมีเฟชเดี๋ยว เอาไปเถอะ เอาไปทำอะไรอ่ะไหนมีทางไหนไปได้ปะ นี่ฟุกมาเจอนะเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงคือมันมองขึ้นมองขวามองซ้ายแล้วมองตรงนี้ แล้วมันมองซ้ายมันมองขึ้นมองขวามองซ้ายมองเนี่ยมันมีทางไปอีกอ่ะปะ มันจะมีทางไปอีกอ่ะแต่ทั้งมันอ่ะ ไหนมีอันไหนไหม ขวาไปขวาเนี่ยมีทางปะ หรือว่ามันไม่เกี่ยวเนี่ยตุ๊กตาก็มองมั่วไปมั่วมาอยู่เนี่ย ฉันงงเอาค้าง เอาเฮ้ย not respond not respond เดี๋ยว ฮัลโหล ทำไม not respond ได้อะ อะไรอ่ะ ทำอะไรผิดไปเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค เรามา เล่นอีกรอบหนึ่งก็มันก็หายแล้ว <laughs> ทำไมเราเล่นฟอนต์ได้ก็ไม่รู้ช่างมันอ่ะลุยต่อไป เราต้องหาเสื้อปะเดี๋ยวเรามี item มันมีกระดูกมีมีดมีขวดโหล หาเสื้อกันแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมในตู้ใช้ตู้ แล้วขวดทำอะไรวะ ข้างล่างมีตู้อ่ะแต่ตู้แล้วเปิดแล้วตายอ่ะ เดี๋ยวนะห้อง เราดูรหัสแถวนี้กันเนี่ยอีกรอบนึง ว้าวว้าวว้าว อะไรฮะก้อนมง นั่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรกลมๆอ่ะ Oh my god Oh my goodness พวกกลมๆนี่มันคือ มันดักหน้าหมดเลยมันไม่ให้ฉันเข้าไปไปแล้วอ่ะ ไม่ดีแน่เลยมันล็อกจากข้างนอกด้วยอ่ะฉันต้องหากุญแจสักที่นึงอ่ะ Oh my god โอ้โอ้ ฉันบนอย่างเดียว เฮ้ยกระตุกอ่ะ what the เอ้า เอาหัวขาดเลย เอ้า นี่ตอนนี้โดนจำกัดอาณาเขตแล้วเนี่ย ฉันอยู่ได้แค่ส่วนตรงนั้นเหรอ ทำไมอ่ะ แล้วฉันควรจะหาอะไรอ่ะ ไหนดูใหม่สิแถวนี้ฉันพลาดอะไรปะอ๋อห้องนี้ไม่เข้าเลย เอ้าลืมห้องนี้ได้ไงวะ อ่าน ฉันล็อกตัวฉันเองในห้อง เธอก็เลยห้องนี้เปิดไม่ได้ เมื่อกี้เปิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ What the ฉันล็อกตัวฉันเองไว้ในห้องเธอก็เลยหาฉันไม่เจอฉันไม่ต้องการที่จะทำร้ายเธอนะเลยนะว้ามันมา ดอกไม้สวยงามไม่อย่าเพิ่งตัวอะไรตัวอะไรนั่นตัวอะไรสีม่วงๆคนไม่มันตามมาปะ What เสียงนี้มันเร่งเร้าจังเลยนี่อะไร เจ้าบ่าว What เจ้าสาววะ <laughs> รีบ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  โอ้ what the hello มันมาแล้ว รูปปั้นของผู้หญิงในเวลคืออะไรวะ ไหนดิกอยู่ไหนวะดิกอยู่แล้วมันมาแล้วมันช่างมันเถอะ มาแล้วมันมาแล้ว แล้วไงต่อเดี๋ยวดิกวิวแปลว่าอะไร VEIL ผ้าคลุมหน้าปกคลุมหน้าโอเคช่างมัน แล้ว ไบรท์ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอะ ดีนะว่ามันไม่ฉลาดเหมือนกับเกมอื่น เจ้าสาวถูกแล้วไป ตัวอะไรวะเนี่ยว้าวมัน เฮ้ยมีสองตัว เฮ้ยเอาไงอะเฮ้ยชิบหายแล้วเว้ยเวรกรรมเวรกรรมโอ้ my god อ๋อ แล้วไงอะ มีอะไรมีทางลับปะ รูปปั้นของผู้หญิงที่คุมหน้าอยู่ แล้วเอาไงอะโอ้ my god โอ้ my god อย่าดักหน้า ไงวะ ล่อได้ไหมล่อมันมาล่อมาล่อ เดินช้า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  เดินช้า มันเดินโง่ๆด้วย โอ้วัดเสียงอะไรวะ ไปกันไป ตรงนี้มีอะไรนี่อะไรดอกไม้ดอกไม้ของดอกไม้สีแดงเอาไปเอา ได้ไงได้ไงฮัลโหล Don't face them or stand ห้ามมองหน้าห้ามจ้องหน้ามัน What มันดักหน้าอยู่ปะมันดักหน้าอยู่ไปก่อนไป ออกได้ไหมวะหรือต้องไปทางนี้ ดอกไม้ให้เจ้าสาวปะให้เจ้าสาวขว้าง เดี๋ยวอย่าพึ่ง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  ตัวไหนวะตัวนี้ปะ อย่าพึ่งสิเฮ้ยเสียงเพลงมันเร่งเร้าเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้เหรอเฮ้ยไปไหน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 ใจเย็นใจเย็นเจ้าสาวแล้วไงสาวอยู่ไหนสาวอยู่ไหนอยู่ไหนทำไง ฉันควรทำอะไรฉันควรทำอะไร ฉันไม่รู้ฉันควรทำอะไรอ่ะ ออกข้างนอกก็ได้อ่ะออก What ทำไมสีขาวสวยงามมันเกี่ยวอะไรอ่ะ นี่มันสีแดงอ่ะ What โอ้ What แล้วไง save ก่อนนะเอา นี่ฉันลุ้นอยู่คนเดียวใช่ไหม เรามี item อะไรบ้างเนี่ย เรามีดอกไม้เรามีมีดเรามี ถ้วยเรามีกระดูก ฉันควรทำอะไรอลิจ๋า มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรอ่ะอลิจ๋าแถวนี้มีแต่ปีศาจล้อมรอบเธอ บ้านนี้มาอะไรเนี่ย แล้วไงอ่ะ เก้าอี้ที่เล่นเก้าอี้ดนตรีกับฉัน ฉันไหมอลิส เอาไงดีวะ แบบว่า ไม่รู้จะหา item พวกนั้นจากไหนอะดิ แล้วเราได้ item มาใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอามีดมาแทงมันก็ไม่ได้ หายไปแล้ว หายไปแล้ว โอ้แล้วไงอะ สำรวจดูดิว่ามีอะไรนอกจากพวกนี้ปะ คู่ เจ้าสาวไว้ทำอะไรวะ รูปปั้นแล้วไงอะแล้วยังไงอะ รู้แค่นี้จะทำอะไรได้อะ ได้ดอกไม้ทำอะไรอะ Look I lock myself she can't find me don't want her to anything แล้วปีศาจพวกนั้นยังอยู่ปะเนี่ย ห้ามจ้องหน้ามันหรือมองตามัน อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอหายไปแล้ว ไม่รัก อ๋อมันคืออีเวนต์บังคับให้เราขึ้นไปตรงนั้นใช่ แล้วตรงนี้ไม่หาเสื้อหาเสื้อไม่เจอเลย ใช่เหรอเนี่ยเป็นเสื้อ เสื้อแหละ ไม่มีบนไม่มีล่าง เดี๋ยวนะโอ้เลือด วอต เมื่อกี้มีเลือดแล้วหรือเปล่าวะ เมื่อกี้มีเปล่าวะ เอาไงดีวะแล้วรูนี้มันรูอะไรอ่ะ เวเปอร์ที่ดูแปลกสำหรับฉัน ล็อกเหมือนเดิมโอเคห้องนี้ห้องไหนเราลืมแล้ว ลืมทางไปแล้วไปทำอะไรบ้าง อ๋อที่บอกว่า I need B1S ตัดสับแรกอะไรวะเนี่ย เกี่ยวข้างล่างปะเนี่ย ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิม ต้องกดใช้ item เอาขวดมาขวดตัก ไม่เกี่ยว item ยังอยู่ปะ เอ มันไม่มีผลอะไรใช่ไหม การกด item เนี่ย น่าจะไม่มี มีสีดำกับเลือดสีดำๆแล้วยังไง แล้วยังไง ชื่ออลิสเหมือนกัน แล้วยังไง ห้องนี้ลูกตายังอยู่ด้วยอ่ะชิ เอาไงดีวะ มันล็อกด้วยแล้วตรงนี้ก็ยังอยู่ปะเนี่ย ยังอยู่ด้วยกูว่ากูตายแน่เลย ไหน นั่นมันมามันมามันมาละมันมาละ อีตัวนั้นมันมา มีตัวนั้นด้วยอ่ะลงบนขวาคือลงไม่ได้เลยเนี่ยลงมันตับข้าวเลย เนี่ยมันมาละ ตุกสัตว์ ตุกมากอะพอตัวนั้นมา ไม่ให้ฉันหนีเลย นั่นไงมาแล้วมาแล้วจ้ะชิบหายชิบหายก้าวอย่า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  เอาไงดีวะ คือมันไม่ให้เราไปทางนั้นเลยอะ ตอนเนี้ย งงกับอีเวนต์ตอนนี้มากเลยคนทำอะไรต่อไป ฉันเอามาครบแล้วนะฉันก็ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้ว <laughs> ไปไหนต่อไม่ได้อะ มันต้องแก้ปริศนาอะไรอ่ะ follow my eye ก็ตามตาแล้วก็เจอนี่แล้ว ก็ได้ทุกอย่างแล้ว อ่านทุกอย่างแล้ว น่าจะมีอะไรเพิ่มไปสิ ทำไมไม่มีวะ หรือยังไงวะ ซาวมันก็นะน่ากลัวเหลือเกิน จะค้างกันรอบไหมเนี่ย คุณพระช่วย เจอปีศาจไหมเนี่ยเจอให้หมดเลย หรือไว้ part หน้าดีนะงง ผมว่าต่อ part หน้าดีกว่านะ อันนี้คงไม่น่าจะได้ อะไรเพิ่ม โอเคต่อ part หน้าดีกว่านะครับ แล้วเจอกันกับ Red Book part หน้า ตอนนี้ก็ไปนอนดีกว่าไปเล่น Facebook แล้วก็นอนดีกว่านะครับ save คงไม่ต้อง save มั้ง save ดี save ก็ได้อะเผื่อไว้เอาล่ะ see you next time ไปละบ๊ายบาย